สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Morgan Travel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนบางพระนะครับ จังหวัดชลบุรีนะฮะ อ่างเก็บน้ำบางพระ หลายๆคนที่อยู่ที่นี่จังหวัดชลบุรีอาจจะรู้ดีว่าที่นี่ สวยแค่ไหนนะฮะ คนที่อยู่ชลบุรีก็ถ้าคลิปนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรก็ไม่ต้องดูกดข้ามไปนะครับ <laughs> สำหรับคนที่อยู่กทมที่อยากมาเที่ยวที่นี่ก็ไม่ยากครับ ทางเข้ามาจากเส้นสุขุมวิทอะเส้นหลักอะสุขุมวิทอะเข้ามา ถึงตัวเขื่อนประมาณ 2-3 กิโลเองครับเลี้ยวซ้ายจากถนนสุขุมวิทนะ อันนี้จะเป็นตัวเขื่อนเลยนะฮะสันเขื่อนไอ้ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างเขื่อนเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะที่ผมถ่ายให้ดูอยู่ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะพา ขับ ชมเขื่อนนะครับว่ามีความสวยงามเพียงแค่ไหน ทางโน้นด้านโน้นจะเป็นทางเข้ามานะครับที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ผมก็ตอนที่ผมเข้ามานี่ก็มีลังเลนิดหน่อยนะครับเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ยามแล้วมีที่กั้นอย่างนั้นอ่ะคือผมคิดว่าแบบเป็นที่สถานที่ราชการคิดว่าไม่น่าจะเข้ามาได้นะฮะแต่จริงๆแล้วเข้ามาได้นะครับตรงนั้นจะเป็นที่กั้นที่เปิดปิดเห็นไหม หลายคนที่มาครั้งแรกก็อาจจะลังเลอุ๊ยว่าแบบว่าเฮ้ยเข้าไม่ได้แน่นอนแบบ มันเป็นที่กั้นอย่างเงี้ยสถานราชการนะ จริงๆแล้วเข้ามาได้ทุกอย่างครับ เข้ามาได้ทุกคนเลย จักรยานมอไซค์รถเก๋งรถยนต์รถบรรทุกยังเข้ามาได้เลยครับ โอเคแต่ผมไม่รู้เวลาเปิดปิดของที่นี่นะฮะเดี๋ยวจะพาขับรถชมนะครับ เดี๋ยวไม่ถนัดจะเปลี่ยน โอ้ย เร็วๆสิ ต้องมาถือกล้องมือซ้ายนะครับเพราะว่า มือขวาต้องบิดแฮนด์ฮะบิดคันเร่ง ขอโทษที่เสียเวลานิดนึงนะฮะ คนเพิ่งหัดรีวิวนะฮะถ้ารีวิวแบบ ขับโค้งมันดูสะดุดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ใช้มือขวาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
ผมกำลังขึ้นไปสันเขื่อนแล้วนะครับ โอ้โหที่โรแมนติกมากนะฮะเวลา ขึ้นฤดูใบไม้ผลินะครับ
นี่จะเป็นแบบ เปลี่ยนสีเป็น สีส้มแบบไม่ได้อยู่นะ ดอกซากุระ ใน อะไรที่ในของต่างประเทศที่นี่เหมือนมากครับ ต่างประเทศมาก <laughs> เป็นสถานที่โรแมนติกมาก โอเคเรามาถึงแล้วอันนี้จะเป็นสันเขื่อนเดี๋ยวให้ดูสันเขื่อน เจอมาถึงแล้ว เป็นไงสวยไหมครับ ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะเลย ปกติตรงนั้นจะเป็นสันเนินเขาเรียกอะไรเนินดินนะฮะ ตอนที่ผมมากับเพื่อน2 เดือนที่แล้วจะเป็นเนินดินนะฮะตรงนั้น สวยไหมครับ อ่างเก็บน้ำบางพระนะฮะ หรือว่าเขื่อน บางพระชลบุรีนะฮะ อันนี้ตรงนี้ก็จะสามารถออกกำลังกายตอนเช้าได้นะครับเอาจักรยานมาปั่นเล่นหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งบนเขื่อนได้นะครับ แต่ดูสิมอไซค์เข้าไปไม่ได้นะฮะ มอไซค์สุดได้แค่นี้นะครับ มอไซค์จะจอดได้ แค่ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่กั้นนี้เข้าไปไม่ได้แล้วที่เหลือก็จะเป็นจักรยานเข้าไปได้แล้วคนสามารถเดินเข้าไปได้วิ่งได้นะฮะเดินเล่นเดินชมเขื่อนได้นะครับ แต่ถ้ามาสายๆหน่อยก็อาจจะแบบความสวยก็อาจจะ drop ลงนะฮะเพราะว่าอากาศร้อน ถ้ามาตอนเช้านี่บอกว่าแบบว่า มีความสุขครับถ้ามาตอนเช้านี่แบบอากาศเย็นมากฮะมีหมอกด้วยครับที่นี่ ก็คือ แบบมองไปทางนู่นน่ะ มันจะเห็นแบบเป็นหมอกทิวทัศน์สวยงามอากาศเย็นนะฮะแต่ตอนนี้อากาศ ค่อนข้างจะร้อนนิดหน่อยแล้วเพราะว่า8 โมงจะ9 โมงแล้ว ก็ยังไงก็หลายๆคนถ้าอยากมาที่นี่ก็มาง่ายๆครับไม่ยาก จังหวัดชลบุรีนะครับเขื่อนบางพระ มาเจอกันนะครับ Morgan Travel ขอบคุณครับ